สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของช่อง YouTube นะคะ ที่มีชื่อช่องว่า That's Even Guy ซึ่งเขานะคะได้เข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และในตอนนี้เขาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี และได้เดินมาเที่ยวที่ตลาดเช้า ซึ่งลักษณะของตลาดนะคะ ก็จะเป็นแนวตลาดพื้นบ้านของประเทศไทย ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ซึ่งตลาดในตอนเช้าจะเป็นตลาดที่คึกคัก มีชีวิตชีวา และก็จะรู้สึกเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และในตอนนี้ก็มีผู้คนมาเดินจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก และจังหวัดอุดรธานีนั้นก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของอาหารอีสานอีกด้วย และที่ตลาดแห่งนี้ก็ยังมีอาหารท้องถิ่น มีผักสดๆ ที่ชาวบ้านปลูกกันเองมาขายอีกด้วย และเขาก็ได้มาสะดุดตาในร้านแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเคยเห็นร้านแบบนี้ขายที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งเขาไปเที่ยวที่ฮานอยมา ซึ่งดูน่าทานมากๆ เขาก็เลยลองสั่งมากิน ซึ่งอยู่ในราคาชุดละ 20 บาท แต่ก็จะต้องรอคิว เพราะจะมีคนยืนรออยู่ เขายังได้บอกอีกว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย เพราะมีคนมาต่อคิวรอกันเยอะมาก และเมื่อเขาได้อาหารมาแล้ว เขาบอกว่าได้ถุงน้ำจิ้มนี้มาด้วย ก็จะเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าอาจจะใช้ยากและอาจจะแกะหนังยางออกยากนะคะ แล้วเขาก็ได้แกะหนังยางออกได้และเทน้ำจิ้มราดลงไป เมื่อเขาได้ลองชิมดูก็ต้องทึ่งกับรสชาติที่มีความอร่อยและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งไส้ข้างในก็มีความอร่อยและเข้ากันได้ดี และรวมๆก็มีรสชาติที่อร่อยและเข้ากันได้ดีกับน้ำจิ้มอีกด้วย และเมื่อได้กินเสร็จแล้วนะคะ เขาได้เดินมาที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านขายของปิ้งย่าง เช่นไข่ปิ้งข้าวจี่ แล้วก็ยังมีข้าวเหนียวปิ้งอีกด้วย ซึ่งเขาได้ลองซื้อข้าวเหนียวปิ้งที่เป็นลักษณะก็จะเป็นก้อนสามเหลี่ยมนะคะ เขาได้ลองซื้อมา 2 อันในราคา 20 บาท ก็ตกอันละ 10 บาทเท่านั้น และเมื่อเขามานั่งกินเขาก็ได้บอกว่าไม่เคยเห็นขนมแบบนี้เลยที่กรุงเทพ และเขาก็บอกว่าที่ขอนแก่นเขาไปมาก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ และเมื่อเขาได้ลองกินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก ซึ่งลักษณะของข้าวเหนียวนั้นก็จะมีความหวาน แล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย เขาบอกว่าเขาให้คะแนนประมาณ 8 เต็ม 10 ไปเลย แล้วอยู่ๆนะคะ เขาก็รู้สึกว่าการมาทางอีสานก็ไม่ควรที่จะพลาดอาหารมื้อสำคัญก็นั่นก็คือส้มตำ และเขาก็ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ให้มาส่งที่ร้านส้มตำแห่งหนึ่ง และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง แล้วเขาก็ยังเห็นในอินเทอร์เน็ตด้วยว่ามีการรีวิวร้านนี้ค่อนข้างเยอะมากๆ ประมาณ 1,500 รีวิวเลยทีเดียว ก็ต้องมาลองนะคะ และเมื่อได้มาถึงที่ร้านแล้ว ร้านแห่งนี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารอีสานชื่อดังของจังหวัดอุดรธานี นั่นก็คือร้านส้มตำเจ๊ไก่ และเขาก็ยังได้สังเกตเห็นว่าบริเวณผนังของร้านได้มีรูปดาราและคนชื่อดังมากินเป็นจำนวนมากๆเลย ก็ทำให้ร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาก็คงจะคิดในใจนะคะ ว่าส้มตำร้านนี้น่าจะมีรสชาติที่อร่อยมากๆ และการที่มีรูปดาราและคนดังติดไว้แบบนี้ก็ยังการันตีความอร่อยได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ และเขาก็ได้ถ่ายทำตอนที่พนักงานตำส้มตำด้วยนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงอยู่มากมาย และในที่สุดส้มตำของเขาก็ได้มาเสิร์ฟ เขาบอกว่ารสชาติน่าจะดูจัดจ้านเหมือนกัน แต่คิดว่าทางร้านน่าจะใส่พริกให้เขาน้อยกว่าคนไทย เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าคนต่างชาติไม่สามารถกินเผ็ดได้ เขายังได้บอกอีกว่าส้มตำเป็นอาหารที่ควรที่จะมีรสเผ็ด เมื่อกินเผ็ดๆก็จะมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย เมื่อเขาได้กินเข้าไปเขาบอกว่าส้มตำที่นี่มีรสชาติที่หวานมากกว่าจังหวัดขอนแก่นที่เขาเคยไปมา แล้วก็ยังมีรสชาติเค็มและเปรี้ยวนิดนึง แต่ก็มีความอร่อยมากๆเช่นกัน แล้วมะละกอนั้นก็ยังมีความกรอบสดแล้วก็ใหม่อีกด้วย แล้วเมื่อลาบของเขามาเสิร์ฟก็จะเป็นลาบหมูนะคะ ในจานก็จะมีหมูสับแล้วก็ยังมีหนังหมูแล้วก็ตับมาอีกด้วย ซึ่งต่างชาติคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบอาหารที่มีรสชาติเผ็ด และต่อมานะคะ เขาได้ไปร้านริมทางแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะขายอาหารอีสานเหมือนกัน เขาก็เลยได้ลองสั่งลาบหมูมาทานด้วย ซึ่งพ่อครัวนะคะก็ได้ทำอย่างคล่องมากๆเลย และเมื่อลาบหมูจานนี้ของเขามาเสิร์ฟแล้ว ก็ได้มาพร้อมแตงกวา แล้วก็มีข้าวสวยมาอีกด้วย เขาบอกว่าจานนี้มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็น่าทานมากๆ ซึ่งปกติแล้วการทานอาหารอีสานของเขาปกติจะสั่งเป็นข้าวเหนียวนะคะ และเมื่อเขาได้ชิมเข้าไปก็บอกว่ามีรสชาติที่อร่อยมากๆ มีความเผ็ด แล้วยังมีรสชาติหลากหลายในลาบจานนี้ เนื้อหมูก็มีความชุ่มฉ่ำมากๆ แล้วก็ยังได้กลิ่นของสมุนไพรและเครื่องเทศอีกด้วย ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารริมถนน แต่ก็มีความอร่อยมากๆเลยทีเดียว ซึ่งเขานะคะก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้พูดเกินจริงเลย ร้านนี้มีรสชาติที่อร่อยมากจริงๆ ถึงจะมีรสชาติที่เผ็ด แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าอร่อยมาก แล้วก็มีความสุขมากจริงๆ ที่ได้กินอาหารอร่อยแบบนี้ และต่อมานะคะในช่วงเย็นเขาได้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ร้านนี้นะคะ เขาได้บอกว่าเปิดตั้งแต่ประมาณช่วงเย็นจนถึงตี 4เลย และร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางแบบนี้ เขาบอกว่าก็จะมีคนท้องถิ่นมากินเป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นช่วงหลังเลิกงานกัน และเมื่อก๋วยเตี๋ยวของเขามาเสิร์ฟ เขาได้สั่งเป็นบะหมี่เหลืองนะคะ ที่ร้านก็จะมีชามผักเครื่องเคียงมาให้อีกด้วย และจานที่เขาสั่งมานั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ และเมื่อเขาได้ลองชิมน้ำซุปเข้าไปก็ต้องร้องว้าวออกมา เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยมากจริงๆ ส่วนเนื้อนั้นก็ไม่มีความเหนียวเลย มีความนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายอีกด้วย ก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจมากๆกับอาหารอีสานและอาหารที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ก็ได้บอกว่าดูน่าอร่อยมากๆเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าคลิปเที่ยวอีสานของคุณเราชอบมากๆ มีเสียงหมอลำด้วย ซึ่งเราเคยฟังในสมัยเด็กๆ ทำให้นึกถึงสมัย 30 กว่าปีที่แล้ว ทำให้นึกถึงบ้านเกิด คิดถึงพ่อแม่ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วจังเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้ชื่นชมว่ารู้สึกตื่นเต้นเสมอที่ได้ดูช่องของคุณ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเราก็ไปที่นั่นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเหมือนกัน คลิปเดียวกับที่จังหวัดขอนแก่น หวังว่าคุณจะสนุกกับการท่องเที่ยวในภาคอีสาน คุณควรไปเที่ยวที่จังหวัดยโสธรด้วย ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบเหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าว้าวก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่คุณได้ลองชิมนั้น เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดอุดรธานีสำหรับมื้อเช้าร้านอาหารชื่อดังก็คือข้าวเปียกเชฟแล้วก็ยังมีร้านอาหารเช้าอื่นๆ ได้แก่คิงโอชา หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกในช่วงเย็นอย่าลืมไปเดินเที่ยวที่ยูดีทาวดูศูนย์อาหารที่นั่นสุดยอดมากจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเวลาที่ดูวิดีโอของคุณก็ทำให้ฉันรู้สึกหิว ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอาหารเวียดนามที่คุณกินที่ประเทศไทยก็จะเรียกว่าปากหม้อ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุดรธานี ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าลาบแล้วก็น้ำตกเนื้ออร่อยมากนะ จะต้องกินกับข้าวเหนียวก็จะยอดเยี่ยมมากเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าหากจะมาเที่ยวที่ภาคอีสาน เที่ยวชนบทของประเทศไทย ควรจะเริ่มต้นภาษาไทยขั้นพื้นฐานก่อน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ บอกว่าอย่าลืมลองกินหมูยอด้วยสุดยอดมากๆจริงๆ แล้วนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ของคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ